สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวสกลคนไกลบ้านฟังอินและอิงแลนด์มาอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้กับพาพี่น้องมากินขนมจีนน้ำยาตีนไก่เด้อจ้า ข้าวเช้าคือเก่าล่ะพี่น้อง ข้าวเช้าตอนห้าโมงแลง ข้าวเช้าตอนห้าโมงแลง พี่น้องได้หยังกินกันเนาะจ้า ใส่อั่วของมื้อวานเนี่ยจ้ะ กินได้อีกมื้อหนึ่ง <laughs> ขนมจีนเนาะจ้าเนาะขนมจีนน้ำยาผักก็มี ถั่วงอก มีสตอจ้ะ หน่อไม้ กินได้ หน่อไม้กินกับขนมจีนได้บ่เนาะพี่น้อง แต่สาวสกลก็กินไปจั่งซั้นล่ะ มันสิเบื่อบ่หือ แล้วก็ผักลวกเนาะจ้ะ ผักกาด ผักกาดหิน กาดหินหรือผักอิหยังอะ ผักเขียวปีบ่บ้านเฮาเอิ้นผักเขียวปีเนาะจ้ะ ผักเขียวปีเอามาลวกกิน แต่หน่อไม้นี่ กินกับขนมจีนมันสิเข้ากันบ่พี่น้อง <laughs> สาวสกลก็กินไปทั่วเนาะ โอ้ย กินตามมีตามเกิดเนาะจ้ะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเฮา มันบ่มีผักคือบ้านเฮาเนาะ บ่ได้ไปตลาด กินจั่งซี้ล่ะ มามามาพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้า คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองเนาะจ้าเนาะ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า อยู่บ้านก็เหงากันก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เนาะจ้าเนาะ ไผเหงา อยู่ต่างประเทศ โควิดเฮ็ดพิษเนาะจ้ะ เป็นกันไปทั่วโลกแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานร้านอาหารเขาเจ้าก็ปิดเนาะจ้ะ บ่ได้ขายเทคเอาเวย์ ขายร้านอาหารตามผับตามนี่เขาเจ้าก็ปิด มามาพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้า ไปเบิ่งกินเบิ่งกันดูหน่อไม้ <laughs> กินหน่อไม้กับขนมจีน โอ้ย หายภาค ให้พากินเนาะสาวสกลก็ได้ สตอจ้ะเม็ดน้อยหน่อยในหน่อยหน่อย ถั่วงอก โอ้ยลืมเอาน้ำปลามาคือจังสิเฮ็ดเป็น พี่น้องทางบ้านเฮาเป็นจั่งใดน้อ ร้อนหรือหนาวเนาะตอนนี้อากาศบ่แน่นอน อยู่นี่ก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกเนาะจ้ะเนี่ยก็มืดมืดอยู่นี่ ฝนตก มื้อวานก็ฝนตกหมดมื้อเนาะพี่น้อง อากาศจะเป็นจั่งใดอากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพเด้อจ้ะเด้อ จะให้เจ็บไข้ได้ป่วย เป็นแล้วมันลำบากเนาะจ้ะ สาวสกลก็เว้าหลาย อืม แซ่บอยู่เด้ล่ะพี่น้อง ใส่ปลากระป๋อง ปลากระป๋องเฮ็ด อืม เบิ่งผักหน่อยจ้ะ เบิ่งสาวสกลกิน โอ้ยไผพากินเนาะ ผักกาดหินลวกกินกับขนมจีนพะนะโอ้ย ลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันเข้ากันบ่มันก็กิน เข้าไปในท้องมันก็เข้ากันแล้วเนาะจ้ะ บ่เป็นหยัง แพะตีนไก่ เศรษฐกิจจั่งซี้ก็แย่เนาะพี่น้อง จักสิเฮ็ดหยังกิน ทำมาหากินอิหยัง บ่ค่อยเผ็ดจ้ะ กินพริกม่วน ผู้ใดเหงา จะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เด้อจ้ะ คอมเมนต์ แลกเปลี่ยนความคิด เห็นเหงาเนาะจ้ะเนาะ บ่มีหยังเฮ็ด อืม พริกเผ็ด <laughs> ขึ้นหู สาวสกลกับทุกปีก็กลับบ้านทุกปีแหละจ้ะ แต่ปีนี้บ่ได้กลับแหม ปีหน้า ปีหน้าพู้นล่ะเนาะพี่น้อง พ้อกันเมืองไทย โอ้ยเผ็ด สตอเม็ดบ่ใหญ่จ้ะ เม็ดน้อย แพ็ค แพ็คหนึ่งร้อยกรัม สี่ปอนด์กว่าเกือบห้าปอนด์จ้ะแพ็คนิดหนึ่ง ใส่อัวแตะมื้อวานนี่จ้ะ กินบ่หมดแต่ก็เก็บไว้กินได้อีก กินบักพริกอีกแล้วจ้ะ อืม ผักกับเข้ากันเนาะจ้ะ ถั่วสาวสกลมึงนะ กินหน่อไม้ต้มกับขนมจีน วันนี้ก็จักสิปลดล็อก ล็อกดาวน์เดือนใด ว่าสิประมาณกลางเดือนหน้าเนาะจ้ะ สิได้เฮ็ดงาน กินพริกอีกแล้ว แทะตีนไก่ครับพี่น้อง มันไกลไปปะวะ มืดครึ้มหมดมื้อพี่น้อง บ่มีแดดเลยมื้อนี้ โอเคเนาะจ้าพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ยาวสิบกว่านาทีแล้ว เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้สาวสกลคนไกลบ้าน ฝั่งอิงแลนด์ในเด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ดูแลเจ้าของดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้อง คิดฮอดสุคนสู้สู้จ้า บ๊ายบาย